Segment Ball Valve วันนี้จะรีวิว Segment Ball Valve with Diaphragm Actuator กับ Positioner ของ ASBIL นะ ใช้ Linkage Pneumatic จะเปรียบเทียบกับของไอ้ Actuator ที่เป็น Cylinder ว่าแตกต่างกันยังไง นะ
ก็ไม่เกี่ยวนี่หว่าเฮียหรือเปล่าช่างหัวมันเลย
ตอนนี้ เดี๋ยวก็รู้
อันนี้ลมออก
โอ้เร็วมากเลย
สปริง
สปริงแรงมากเห็นไหม
แรงอ่ะ
แรงมาก ลมปิด
ลมเปิดดิ
ใส่ลม
ใส่ลม
เปิดวาล์ว โอ้สปริงแรงจริงๆเนี่ยกิน
สปริงแรงเกินมันอยู่ที่ลม
แค่ลม3 บาร์ ได้4 บาร์ยังได้เลย
10 ปลายง่ายเลย
ใช่ใช่สปริงตัวนี้สู้ได้
ใช่
4 บาร์ได้
แล้ว หมดด้วย
4 บาร์ได้โอ้ปิดเร็วมาก
ถีบเด้งไปเด้งมาเห็นไหม
ถีบแรงแรงเกินเลยล่ะเวอร์เลย
สปริงแรงเยอะดีกว่าไม่มีแรง
แจ๋ว ใช่อยู่ได้นาน
ใช่ ปิดดูดิ
แจ๋ว
เปิดดินี่ เปิดขนาดนี้โอเคเลยเฮีย
แจ๋ว
นี่เปิดได้แค่นี้นะ
พอแล้ว มากงั้นต้องไปแก้
อ๋อมันเปิดคือเวลาเปิด อ๋อมันยกแล้วมันชน
สปริงมันขึ้นมาเก็บบนนี้
อ๋อทีนี้มี stopper แล้ว
เนี่ยขันแน่นแล้ว ถ้าแน่นแล้วยังเปิดปิดได้ก็จบละ ตั้งค่า torque ตั้งค่า torque ที่หน้ากากวาล์ว
ปิด เดี๋ยวที่ ปิด เคลียร์ นวดตัวมันเลย ของมันเอาเปิดของมันอันเก่าอ่ะมันเอาไปกดทนอันนั้นเลยมันให้สปริงเป็นตัวฉีด
มันเก่ามัน metal seat ตอนนี้เราเป็น soft seat จะมีเทฟลอนช่วยเพื่ออะไรเอาค่า leakage เป็นศูนย์เนี่ย
โอเค
bubble เดียวก็ไม่ให้มี
ปิดตัว
ตัวตั้ง torque ถ้าขันแน่น torque ก็สูง ลิ้นวาล์วอาจจะปิดไม่สนิท
ก็คลายมากแล้วด้วย
ต้องคลายมาคลายมากก็รั่วต้องพอดี
ยังไม่ถึงนิดนึง ยังไม่ปิดไม่หมด ตัวอื่นตั้งไม่ได้เลยเฮีย
ต้องเปิดฝามาตั้งค่า torque สปริงอีกตัวหนึ่งถ้าอยากได้ pressure สูง
100%เต็ม